สมานเลยครับ จะพูดที่โต๊ะหรือพูดที่โพเดียมก็ได้นะครับเชิญครับ
กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมคำนูณสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ พระราชกำหนดฉบับนี้คือพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์พ.ศ. 2564 ผมก็ขอฟันธงไว้แต่เบื้องต้นเลยนะครับว่า ผมจะลงมติเห็นชอบ แต่อย่างไรก็ตามการทำหน้าที่ของวุฒิสภานั้นก็สมควรที่จะให้มีหลักเกณฑ์ แล้วก็เป็นการเสนอแนะต่อรัฐบาลนะครับ กล่าวคือ ผมเห็นว่า พระราชกำหนดฉบับนี้ดีครับ ดีกว่าไม่ทำ แต่ว่าดีแล้วมันดีไม่สุดทางครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างการอภิปรายเสนอแนะของผมในวันนี้ จึงจะ เสนอบอกว่า พระราชกำหนดฉบับนี้4สุดยอดครับ แต่ก็เป็น4ไม่สุดทาง เพราะฉะนั้นกระผมจะทดลองเสนอ4ข้อเสนอแนะในการเดินทางต่อของรัฐบาล เพราะว่า ในประเด็นนี้นั้นเป็นประเด็นของหนี้ครัวเรือน ที่มีความสำคัญ และเป็นแนวโน้มวิกฤตของประเทศไทยอย่างยิ่ง ไม่แพ้เรื่องหนี้สาธารณะ ท่านประธานครับ ที่ว่า4สุดยอดนั้น สุดยอดอย่างไรบ้าง ประเด็นที่1ก็คือ ความสุดยอดที่สุดก็คือ มาตรา 224/1 นะครับก็คือ วิธีคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ ใหม่ นะครับ แต่เดิมนั้นเนี่ยสัญญาบางประเภทระหว่างลูกหนี้กับสถาบันการเงินเนี่ย เปิดโอกาสให้สถาบันการเงินเนี่ยเวลาคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระเนี่ยนะครับเขาไม่ได้คิดแต่เฉพาะ จากเงินต้นที่ผิดนัดชำระแล้ว ในขณะนั้น แต่ว่าไปคิดรวบยอดรวมไปถึงเงินต้นที่ยังไม่ได้ชำระด้วยในกรณีที่เป็นงวด เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นความไม่เป็นธรรมอย่างยิ่ง แล้วก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องสำคัญที่คนทั่วไปเนี่ย ไม่ค่อยรับรู้ เป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นกับผมขอเรียงลำดับความสำคัญว่า นี่เป็นสุดยอดที่หนึ่งของพระราชกำหนดฉบับนี้คือมาตรา 224/1 ก็คือ กำหนดวิธีคิด อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระใหม่ คือให้คิดแต่เฉพาะจากเงินต้น งวดที่ผิดนัดชำระแล้วเท่านั้น ไม่รวมไปถึงเงินต้นงวดต่อไปที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระ อันนี้คือสุดยอดที่1นะครับ สุดยอดที่2ก็คือ ได้ ทำให้เกิด อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ที่เป็นธรรมขึ้น โดยลดลงจากเดิม อันนี้ผมกำลังพูดถึงมาตรา 224 วรรคแรกนะครับมาตรา 224 ที่ไม่มีทับหนึ่งนะครับ กำหนดใหม่เนี่ยเป็น 5% นะครับ ก็คือ 3% ของอัตราดอกเบี้ยในมาตรา 7 บวก 2% แล้วก็เป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัว นะครับ จากเดิมที่มาตรา 224 เดิมเนี่ยกำหนดไว้ 7.5% หรือในตัวบทกฎหมายเนี่ยเขียนไว้ว่า 7 กึ่งนะฮะแสดงให้เห็นความโบราณของกฎหมายนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี เป็นสุดยอดที่2สุดยอดที่3ก็คือ การแก้ไขอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ในกรณีที่ไม่ได้มีการตกลงไว้ ให้เป็นธรรมและสอดคล้องกับสถานการณ์ จาก 7.5% เหลือ 3% และเป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัว ซึ่ง ดูเหมือนทางรัฐบาลโดยเฉพาะสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา หรือคณะกรรมการพัฒนากฎหมายที่ทำหน้าที่เสนอร่างนี้ต่อรัฐบาลเนี่ย อาจจะภาคภูมิใจมาก นะครับผมก็ช่วยขยายความให้ โดยบอกว่าเป็นการแก้ไขครั้งแรกในรอบ 95 ปี อันนี้ผมหมายถึงมาตรา 7 อันนี้ก็เป็นสุดยอดที่3ครับไม่มีใครปฏิเสธได้ สุดยอดที่4ประเด็นนี้เป็นผลพลอยได้จากข้อ3ก็คือการแก้ไขมาตรา 7 จาก 7.5 ให้เหลือ 3 นะครับก็คือทำให้เกิด อัตราดอกเบี้ยในกรณีหนี้อันเกิดแต่มูลละเมิด เป็นอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระตามมาตรา 224 คือ 5% จากเดิม 7.5% อันนี้ก็ต้องอธิบายประกอบนิดหนึ่งนะครับคือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 206 กำหนดไว้ว่า กรณีหนี้สินอันเกิดจากมูลละเมิด ลูกหนี้ได้ชื่อว่าผิดนัดมาตั้งแต่ เวลาที่ทำละเมิด ซึ่งเจ้าหนี้ในมูลละเมิดอาจเรียกค่าเสียหายได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 ประกอบมาตรา 438 อันนี้ศาลท่านก็จะได้ วินิจฉัยเพื่อกำหนดอัตราดอกเบี้ยใหม่ซึ่งในตามปกติเนี่ยเวลาเราฟังคำพิพากษาคดีละเมิดเนี่ยนะครับศาลท่านก็จะกำหนดดอกเบี้ยไว้ 7.5 จากนี้ไปก็จะเหลือ 5% อันนี้ก็คือเป็น4สุดยอด แต่เมื่อพูดถึง4สุดยอดแล้วพูดแค่นี้มันก็จะเหมือนเป็นการยกยอปอปั้นกันจนเกินไป ซึ่งผิดวิสัยของวุฒิสภา ผมจะพูดถึงเรื่อง4ไม่สุดทาง คือทำทั้งทีแล้วเดินไปไม่สุดทาง ในหลายประเด็นนั้นจะสอดคล้องกับที่ ท่านประธานหรือตัวแทนคณะกรรมาธิการของวุฒิสภา3คณะเนี่ยได้รายงานมาไว้ นะครับ หนึ่งไม่สุดทางก็คือ แม้มาตรา 224 วรรคแรก จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระไว้ลดลงจากเดิมคือจาก 7.5% เหลือ 5% แต่ก็มี ประโยคสุดท้าย ในมาตรานี้กำกับไว้ว่า ซึ่งก็เป็นข้อความเดิมของ มาตรา 224 เดิม เป็นคำที่ถ้ากับผมพูดแรงไปสักนิดก็คือว่า ไหนๆแก้ไขกฎหมายทั้งทีแล้วดูจะใจร้ายไปหน่อยครับ คือท่านยังคงข้อความไว้ว่า ถ้าเจ้าหนี้ อาจจะเรียกดอกเบี้ยได้สูงกว่านั้น โดยอาศัย เหตุอย่างอื่นอันชอบด้วยกฎหมายก็ให้คงส่งดอกเบี้ยต่อไปตามนั้น นี่ครับท่านประธานทำให้เป็นการแก้ปัญหาที่เดินไปไม่สุดทาง แล้วก็ก่อให้เกิดคำถามตามมามากมาย ดังรายงานของกรรมาธิการทั้ง3ชุดซึ่ง ผมจะขอประมวลมาดังนี้นะครับ 1.1 ไอ้ที่ว่าดอกเบี้ยผิดนัดชำระ 5% นี้เนี่ย ก็ต้องสอบถามว่าสรุปแล้วจริงๆมันตายตัวหรือไม่ครับ จะเกิดผลเป็นจริงหรือไม่ครับ เพราะว่า พอมีคำว่าถ้าเจ้าหนี้อาจเรียกดอกเบี้ยได้สูงกว่านั้นโดยอาศัยเหตุอย่างอื่นอันชอบด้วยกฎหมาย ก็ให้คงส่งดอกเบี้ยต่อไปตามนั้นเนี่ย มันก็สามารถ ทำให้มีการทำนิติกรรมตกลงเรื่องอัตราดอกเบี้ยผิดนัดที่แตกต่างไปจากอัตรา กำหนดนี้ไว้ใช่หรือไม่ 1.2 ก็ต่อเนื่องมาจาก 1.1 นะครับ ผมจะยกตัวอย่างของประกาศธนาคารแห่งประเทศไทยที่สกส 2.9/2563 2563 ประกาศเมื่อราวเดือนตุลาคม 2563 แต่กำหนดให้มีผลใช้บังคับวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานี้เองเนี่ยนะครับ เรื่อง การคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้และการตัดชำระหนี้เนี่ย ท่านกำหนดไว้ในข้อ 5.2.1 วงเล็บ 1 วงเล็บ 1.1 ไว้ว่า สามารถคิดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้เพิ่มขึ้นจากอัตราดอกเบี้ยปกติสูงสุดที่เรียกเก็บจริงตามที่ระบุไว้ในสัญญาได้ไม่เกิน3% ต่อปี ก็คือ ดอกเบี้ยปกติสูงสุดกำหนดไว้ยังไง บวกได้อีก3% เพราะฉะนั้นไอ้ที่เขียนไว้ 5% มันก็ไม่จริงเสมอไปใช่หรือไม่นะครับ นี่ก็คือ 1 ไม่สุดทางที่1นะครับ ไม่สุดทางที่2ก็คือ มาตรา 224/1 เรื่องวิธีคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระ หนี้แบบใหม่นี้เนี่ย ไม่กระทบกระเทือนถึงสิทธิของเจ้าหนี้ ที่จะร้องขอต่อศาลให้บังคับให้ลูกหนี้ชำระหนี้ที่ค้างชำระอยู่ทั้งสิ้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา 204 ประกอบมาตรา 213 เพื่ออะไรครับ เพื่อหลีกเลี่ยงวิธีคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระแบบใหม่ เพราะฉะนั้น แม้มาตรา 224/1 วรรค 2เนี่ยจะเขียนไว้ดุและดูดีมากว่า ข้อตกลงใดขัดกับความในวรรคหนึ่งข้อตกลงนั้นเป็นโมฆะ ก็คือข้อตกลงที่ไปกำหนดวิธีคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระที่แตกต่างไปจากแบบใหม่ที่เสนอในพระราชกำหนดนี้เนี่ยนะครับ คือเขียนไว้ดุยังไงก็อาจจะไม่มีความหมาย เพราะ เจ้าหนี้เนี่ยเขาจะหันไปเลือกใช้วิธีตามมาตรา 204 ประกอบมาตรา 213 ได้เลยคืออะไรครับคือผิดนัดชำระหนี้งวดนี้ ก็ฟ้องเรียกหนี้ทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือไม่สุดทางที่สอง ไม่สุดทางที่สามก็คือ วิธีคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้แบบใหม่ตามมาตรา 224/1 ไม่มีผลย้อนหลังครับ ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่ลูกหนี้ทั่วประเทศกำลังเดือดร้อนแสนสาหัส ท่านประธานครับท่านรัฐมนตรีนั้นกล่าวนำพระราชกำหนดมาสุดยอดครับว่า หนึ่งที่ต้องออกเป็นพระราชกำหนดเนี่ยก็คือมันมีเหตุเดือดร้อน จากหนี้ในเรื่องโควิด -19 มาก ขณะนี้กำลังเจรจาอยู่เยอะ แต่ถามว่าออกพระราชกำหนดมาเนี่ยครอบคลุมคนเหล่านี้ไหมไม่ครับ เพราะว่ามันเป็นข้อตกลงที่ตกลงไว้ก่อน พระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ย ในบทเฉพาะกาลเนี่ย จะใช้ กับหนี้ที่เกิดขึ้นภายหลังพระราชกำหนดมีผลใช้บังคับ นี่ก็คือการไม่สุดทางข้อที่3การไม่สุดทางข้อที่4ก็คือ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่ปรับลด ลงมาเป็นครั้งแรกในรอบ95ปีที่เราประกาศอย่างภาคภูมิใจนักเนี่ยนะครับ ในช่วงก่อนวันสงกรานต์เนี่ยก็ผมก็โพสต์ Facebook บอกต่อสาธารณะเป็นคนแรกเลยว่า โอ้โหเนี่ยเป็นของขวัญวันปีใหม่ไทยที่รัฐบาลมอบให้กับประชาชน แต่คราวนี้เมื่อศึกษาไปลึกๆแล้วเนี่ยนะครับ มาตรา7เนี่ยนะครับมันมีผลเฉพาะ หนี้ที่มิได้ตกลงอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนหน้าเท่านั้น ท่านประธานครับฝากเรียนถามไปยังตัวแทนคณะรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ไอ้หนี้ประเภทนี้มันมีกี่เปอร์เซ็นต์ของหนี้ทั้งหมดครับ ต้องยอมรับว่ามันมีน้อยมากครับ และต่อไปก็จะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ เพราะเจ้าหนี้เนี่ยเมื่อเห็นกฎหมายฉบับนี้ออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะทำหนี้ที่มีข้อตกลงเรื่องอัตราดอกเบี้ย ทั้งหมด นะครับ และที่สำคัญคืออะไรครับท่านประธานครับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเอาเฉพาะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับ ก็สามารถกำหนดให้สูงกว่ามาตรา7คือ 3% ได้ จนไปชนเพดานที่มาตรา654ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ระบุว่าห้ามมิให้คิดดอกเบี้ยเกิน15%ต่อปี ก็แปลว่ามาตรา7เขียนไว้ 3% เท่มากเลยครับแก้ไขครั้งแรกในรอบ95ปี แต่ว่ามาตรา654เนี่ยนะครับก็ใช้บังคับมามากกว่า90ปีเช่นกัน ทำไมท่านไม่แก้ในคราวเดียวกันล่ะครับ ห้ามเกิน 15% ท่านจะลดลงมาเท่าไหร่ล่ะ เป็นห้ามเกิน 7% ไหมห้ามเกิน 5% ไหม ท่านก็ใช้เหตุผลที่ เพื่ออนุวัตให้เป็นไปตาม ดอกเบี้ยเงินฝากที่ในปัจจุบันมันแทบไม่มีแล้วก็ได้การไม่แก้ไข มาตรา 654 เนี่ย มันก็เลยทำให้ ความศักดิ์สิทธิ์ที่แก้ไขมาตรา 7 เนี่ยมันไปไม่สุดทางเป็นการไปไม่สุดทางในข้อที่ 4 คราวนี้ผมจะทดลองเสนอ ว่า 4. หนทางแก้ไขที่รัฐบาลจะเดินไปให้สุดทางซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งในขณะนี้เนี่ย ควรจะมีทางใดบ้างซึ่งระยะเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยก็ ค่อนข้างสั้นผมก็ใช้เกินมาแล้วแต่จะขอเกินอีกหน่อยครับ ว่า ข้อเสนอแนะที่หนึ่งก็คือ ผมยังกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยัง คณะรัฐบาลว่า ผมอยากให้นำมาตรการการคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระ แบบใหม่ตามมาตรา 224/1 เนี่ย มาเป็นแนวทางในการเจรจาไกล่เกลี่ยลูกหนี้ ที่อยู่ในกระบวนการดำเนินคดีทั้งหมดในขณะนี้ โดยทางคณะรัฐบาลเนี่ย ก็น่าจะมอบหมายให้เป็นนโยบายแก่สถาบันการเงินของรัฐทั้งหลาย ก็คือถึงแม้ว่ากฎหมายเขาบอกว่า ไม่มีผลย้อนหลัง ใช้บังคับตั้งแต่วันพระราชกำหนดมีผลใช้บังคับเนี่ยแต่ว่าลูกหนี้ที่เขาเดือดร้อนเพราะโควิด -19 เนี่ยนะครับ และอื่นๆเนี่ยนะครับที่กำลังเจรจาประนีประนอมอยู่ในขณะนี้เนี่ย เราสามารถใช้มาตรการทางการบริหารเนี่ยมอบให้ในการเจรจาไกล่เกลี่ยได้ อันนี้ผมเห็นว่าเป็นวิถีทางที่เป็นไปได้ครับ ข้อเสนอแนะที่2ก็คือ ผมอยากให้มอบเป็นนโยบายแก่สถาบันการเงินของรัฐเช่นกันครับ ว่าให้ ปฏิบัติตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยที่สกส 2.9/2563 เรื่องการคิดดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้และการ ตัดชำระหนี้ อย่างเคร่งครัด พระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ยนะครับ คณะกรรมการพัฒนากฎหมายเนี่ย แก้ไขเฉพาะเรื่อง วิธีการคิดดอกเบี้ยผิด นัดชำระ ก็คือไม่ให้คิด แก่ยอดเงินต้นทั้งหมดให้คิดแต่เฉพาะจาก ยอดที่ผิดนัดชำระแล้วเท่านั้น แต่ว่ามันมีฝาแฝดกันที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาเห็นความสำคัญก็คือว่าการตัดชำระครับ ท่านประธานครับพวกเราเนี่ยอาจจะไม่ทราบในรายละเอียดเรื่องนี้ดีพอ แต่ว่าประเด็นก็คือว่า เวลาลูกหนี้เนี่ยนะครับเขาผิดนัดชำระ แล้วเขาชำระหนี้ไปเนี่ยนะครับสถาบันการเงินหลายแห่งหรือบางแห่งเนี่ยนะครับมีวิธีการตัดยอด โดยการตัดค่าธรรมเนียมก่อน บางทีตัดจากค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยจนแทบจะหมดแล้วถึงไปตัดเงินต้นและตัดดอกเบี้ย ธนาคารแห่งประเทศไทยในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับ เขาได้ออกประกาศให้วิธีการตัด ชำระหนี้เนี่ยตัดเริ่มจากเงินต้นและดอกเบี้ยในงวดที่ผิดนัดชำระก่อนเพื่อให้การชำระหนี้ของลูกหนี้เนี่ยนะครับได้ ช่วยเหลือตัวเขาในอนาคตด้วย อันนี้ก็สามารถที่จะ มอบเป็น นโยบายได้นะครับ ข้อเสนอ ที่3จวนแล้วครับท่านประธาน ขยายเวลาการขายทอดตลาดทรัพย์สิน ของลูกหนี้ตามคำพิพากษาออกไปอีกสัก6 เดือนจะได้ไหมครับ เราขยายเวลางดการประกาศขายทอดตลาดมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว ในระหว่างที่เรากำลังดำเนินการแก้หนี้ทั้งระบบเนี่ยขยายเวลาออกไปอีกสัก6 เดือนก็ผมคิดว่าจะช่วยเหลือประชาชนที่เขาอยู่ระหว่างกระบวนการไกล่เกลี่ยประนีประนอมได้มาก และสุดท้าย ข้อเสนอในทางที่4ที่สามารถจะให้รัฐบาล เดินทางต่อไปอาจจะไม่ถึงสุดทาง แต่ว่า อยากให้รัฐบาลเนี่ยนะครับ แก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน อย่างเป็นแพ็กเกจอย่างเป็นระบบอย่างเร่งด่วน ภายในระยะเวลา6 เดือน ก็ผมจะไม่พูดถึงเรื่องวาระแห่งชาตินะครับเพราะพูดกันมาจนเฝือหมดแล้ว นะครับ โดยใช้แนวทางที่ก็ผมเห็นว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเมื่อปี 2559 เนี่ย ท่านได้ตั้ง สำนักคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินขึ้นมา แล้วก็มีข้อเสนอมีประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยมากมายที่ดำเนินการปฏิบัติอยู่ ท่านลองมอบนโยบายให้ คณะกรรมการพัฒนากฎหมายเนี่ย ได้ศึกษาอย่างเร่งด่วน โดยร่วมมือกับธนาคารแห่งประเทศไทย ที่จะดำเนินการเรื่องหนี้ครัวเรือนอย่างเป็นระบบเนี่ย ก็ผมเชื่อว่าน่าจะทำได้และสุดท้ายจริงๆครับในกรณีนี้ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยพวกเราก็ทราบดีว่าเป็นกฎหมายเอกชน ที่มีหลักสำคัญที่สุดก็คือ ถือหลักศักดิ์สิทธิ์ของการแสดงเจตนา ถือหลักสัญญาต้องเป็นสัญญา แต่อย่างไรก็ตามสถานะที่รัฐบาลต้องออกเป็นพระราชกำหนดเนี่ย ก็มันเป็นความมั่นคงของประเทศ การแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยอาจจะยากลำบาก ท่านน่าจะลองพิจารณาการออกกฎหมายพิเศษ ในลักษณะเดียวกับที่รัฐบาลเคยออก กฎหมาย ขายฝากใหม่ ที่คุ้มครองประชาชนผู้ยากจนขึ้นมา ถ้าใช้แนวทางนั้นเนี่ยก็เป็นการประยุกต์เอาแนวทางกฎหมายมหาชนเนี่ยมาออกกฎหมายพิเศษโดย เป็นลูกของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งเป็นกฎหมายเอกชนก็สามารถจะทำได้ ครับโดยสาระสำคัญที่ผมต้องการจะ อภิปรายก็มีเพียงเท่านี้ขอย้ำนะครับท่านประธานว่า ดูดีมากครับพระราชกำหนดฉบับนี้ แล้วก็เป็นเรื่องสุดยอด4ประการที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ แต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามันก่อให้เกิดคำถาม และก็เป็นการเดินทางที่ไม่สุดทางอีกถึงอย่างน้อย4ประการ ผมอยากให้รัฐบาล เดินหน้าในประเด็นนี้ต่อไป แต่ส่วนการตัดสินใจในกรณีนี้กระผม อนุมัติร่างไม่ใช่อนุมัติร่างอนุมัติพระราชกำหนดฉบับนี้กราบขอบพระคุณครับ
ครับ